ตั๋วจำนำกรอบพระสร้อยแหวนทองเจือทองเค ขายรับเงินเพิ่มได้หลักพันถึงหลักหมื่นบาท รู้ไหมครับว่าตั๋วจำนำของคุณมีค่าเอามาขายรับเงินเพิ่มได้ เวลาเราจำนำทองคำเจือต่างๆ เช่น กรอบพระทองคำ สร้อยแหวน สิบแปด เค ทอง แปดสิบ และทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรงจำนำมักจะตีราคาต่ำกว่ามูลค่าจริง เพราะงานทองคำเจือตีมูลค่าทองได้ยากกว่าทอง เก้าสิบหกจุดห้า ทองคำเจือพวกนี้เลยยังมีส่วนต่างราคาทองที่สามารถขายรับเงินเพิ่มได้ สำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจอยากขายตั๋วจำนำขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ ทักแชทหรือโทรมาเพื่อสอบถามประเมินราคา นัดวันเวลาไถ่ถอน และรับเงินทันทีเมื่อไถ่ถอนเสร็จ เราพร้อมให้บริการถึงที่ทุกอำเภอในโคราช สนใจสอบถามประเมินราคาทักแชทหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์